สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆมห้าทับเจ็ดทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการห้าทับเจ็ดอัพสเลดนะคะ
และเพจอัพสเลด
วันนี้ อยู่กันที่ที่ไหน ที่ไหนวะ
หนอง
หนองละแหง
อยู่ที่หนองละแหง ตอนนี้เรามาลองที่หนองน้ำดูดูดูเขาเรียกหนองอะไรอะ
ดูดู
หนองละแหง
หนองละแหง
เออ นั่นแหละ
ฮะ
เรารอเพื่อนมาถ่ายหนังจีนนะคะ ตอนนี้นักแสดงก็ เหมือนจะครบแต่ก็ไม่ครบ ไอ้พระเอกนี่มาทุกวัน
ไปเต้
แล้วแบบว่าต้องต่อเวลาปรบมือให้นางนะคะ
แปะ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 
นี่ก็จะเป็นนักแสดงส่วนนึงตากล้องอ่ะนางอโลนะจ๊ะ
<laughs>
แล้วก็เพื่อนๆอีกเยอะแยะ อันนี้เจ้าของบ้านที่เราจะไปถ่ายวันนี้
รอเลย
เดาว่าจะไม่ได้แน่หน้าสด
ยิ้ม <laughs>
แล้วก็รอรออะไรเนี่ย
รอกล้องรอเอ้ยรอเออรอกล้องถูกแล้ว
รอกล้อง
จาก คุณ
ใบหม่อนเหี้ยเกงกูเปื้อนหมด กูขอให้มึงร่วงนะ ดินถล่มค่ะดินถล่ม
มันย้อนแสง ดำ
ย้อนแสงเออมันก็ดำอยู่ได้ละ
เหี้ย
นิ่งนิ่ง
เฮ้ยพี่เกมทำดิ
เสียวเสียว
เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไร
โอ้ยไม่เคยจะระวังเลย
มันขึ้นลำบากไงมันตกลำบาก
เราก็อยากจะไปสัมภาษณ์นะพระเอกกับนักแสดงแต่วินมอเตอร์ไซค์ แต่สัมภาษณ์ไม่ได้ดูเขาประชุมไม่นี่กันประชุม
ถ่ายทำไมครับ
ไปเชิญค่ะ ตอนนี้เขาเลิกประชุมแล้วค่ะ
เลิกประชุมยังจะสัมภาษณ์
ประชุมอะไร
นะ นะ
ต้องมีไมค์ด้วย
ยังไม่เสร็จเสร็จคุยธุระกันอยู่ธุระระดับโลกเลยการเมืองอันยิ่งใหญ่
ฮะ
แล้วอยากจะถามว่า
กำลังจะสร้างแลนด์มาร์ค
แล้วจะถามว่าถ้าสมมุติว่าคุณได้เล่นไอมาร์เก็ตคุณจะท้าใครคะ
ท้ามึงเนี่ย
กูเล่นไปแล้ว
เอาท้าอีกอ่ะ
ไอ้นุเออไอ้นุไอ้
ท้าไอ้นุ
ท้าใครคะสามสามคน
มึง
มึงไหนไม่รู้จัก
มึงเนี่ย
ท้าเลย
ไอ้นุไอ้ก๊อฟชะมอยไอ้ไอ้นุ
แล้วใครอีก
ไอ้นี่
เฮียน้ำแข็งลาดลาดลาด
ไอ้ก๊อฟนี่
เออไอ้นุ้ยไอ้นุ้ยกูท้าทั้งห้อง
เฮ้ยเฮ้ยเกือบพุ่งแล้ว
เหมือนไส้ทั้งห้องเลยกู
นะคะ นี่กูเล่นไปแค่กูท้าคนเดียวเดี๋ยวกูเหลืออีกสองคน
ก็เนี่ยที่ผ่าน
เฮ้ยผอ
ไอ้พี่เกมพี่เกมเนี่ยเนี่ยมุกเนี่ย
ดูหน้าไว้ ดูหน้าไว้
ค่ะ
กูเล่นไปท้าคนหนึ่งแล้วเหลืออีกสองคนท้าเฮียเนี่ยอามานุชาท้า
อ่า
ถ้ามึงไม่ทำมึงต้องบริจาคนะเว้ยสามพัน
โอ้ยสามแสน
ยิบหาย
สาม
ไม่แค่ห้าสิบบาท
แค่สามแสนเลยเนี่ย
เออ
แล้วก็ อีกคนยังไม่บอกท้าทีละคน
อย่าท้ากูแล้วกัน
เฮ้ยเหี้ยเอาคุณแล้วเหมือนกัน
ต้องมึงท้ากูก่อนป่ะ
เหี้ยกู
โอ้โห
แล้วแล้วแบบ
มึงจะตีกูขนาดนี้มึงก็ถีบกูเลย
เบาเองไงได้เองด้วยเฮ้ยถามถามถาม
เฮ้ยเราได้ก่อนสิ
อืมเจ็บ
สวัสดีคุณ กูไม่กล้านะสัมภาษณ์บอลเลยเฮียไม่เล่นกับกู บอล
อย่างกับบ้านมึงอยู่ที่กรุงเทพ
ครับผม คุณบอลรู้สึกยังไงครับการเป็นวินมอเตอร์ไซค์ครั้งนี้ พูดสิ
อยากเป็นเท่าไหร่
ก็ดีใจที่ได้ฆ่าคนครับ
เฮียเกิน
โอ้บ้า
เฮ้ยกูจะสร้างแลนด์มาร์คแล้ว
อ่ะมันจะสร้างแลนด์มาร์คปล่อยมันปล่อยมัน อ่ะ
ผู้ไทยนี่
มากันกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทำไมมาแปดคนเอง
สี่หก
เฮ้ยไปไปคนเปล่า
มาทั้งหมดแปดคนนะคะแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออเก้า
เฮ้ยไปไปพวกคนเปล่า
เฮ้ยมีสิบคน
เออใช่มีสิบ
เอ้า
สิบก็สิบดิ ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวเลย
เดี๋ยวเคยตัวเดี๋ยวเคยตัว
เออ ใช่เหรอ
เอาติดกล่องนี่เหรอขี่ขี่หลังอีเบนซ์เหรอหาเนี่ย หาเนี่ยติดกล่องให้ขี่หลังอีเบนซ์ด้วย
ไอ้เหี้ยอุ้ยปวดหลังเลยบ้า acting มาเต็ม
เจอจริงไอ้เหี้ย
ได้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
แกแย่งผัวฉัน
ใครผัวมึงวะอยู่ในน้ำ
ต้นไม้เนี่ย
อยู่ในน้ำปะ
แก
ไม่ได้ว่ายน้ำอยู่เนี่ย เฮ้ยแดกปลาแล้ว
มีปัญญาหาได้เหมือนกูปะล่ะ
กูไม่หาแล้ว มึงกูไม่หา กูไม่หา
นี่อยากจะบอกว่าความลับอย่างหนึ่งของพระเอกของเรา
ยิบหายผัวไม่หากูไม่
นางชอบขุดทองค่ะ
ฮะ
นางขุดทองทุกวันนะจ๊ะ
เออนี่ถึงถึงถึงด้วยไงแต่กูตอนใต้ดินเนี่ย
ขยับแบบบ้างก็ได้
เออ
กินกูยัก
ไปดีกว่า เขาให้เราประหยัดแบตแล้ว ก็เจอกัน บ๊ายบาย
ไปที่เถอะมึงไปที่เถอะ
ช้าจะออกกองเยอะจัดมึงไง
ไปที่เถอะยิบหาย
บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง